ตัวอะไรวะถาม ตาถามนี่ยาย
High the Moon ครับ บนจุดสูงสุด ของเกาะเต่าสุราษฎร์ธานีครับ และนี่คือ ความสวยงาม 360 องศา ที่ประดำ ค่อยๆ ถ่ายให้ท่านได้เห็น ครบรอบครับ
กลัวความสูง
และนี่ถือเป็นไฮไลท์ เป็น unseen ของจังหวัด สุราษฎร์ธานีครับ จุดที่สวยที่สุดของ เกาะเต่าครับ และตรงไหนที่เรียกว่าเกาะเต่าก็คือจุดตรงนี้แหละครับ
ไก่ทอดเอาเปล่าข้าวเหนียว สั่งที่เราไปซื้อก่อน
และพบกันใหม่ใน การ ไลฟ์ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
เอ้ยแม่ เมื่อกี้หนูแอบเห็นเลยก็ไม่รู้ด้วย
แอบเห็นไหม
มันเป็นรูปร่างคล้ายๆนกสปีกเลยใส่ นะเมื่อกี้หนูส่องขึ้นมาบนฟ้าอย่างเงี้ย หนูเห็นอะ
โอ้
อะไรตรงนู้น